กราบสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านครับเขียนว่าวันนี้เราเอาไงวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับผลิตภัณฑ์ Dino Box ขอบคุณด้วยนะฮะกล่อง Dino Box ครับนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาฉะ10 ล้อกันหน่อยแล้วใครมันโทรมาตอนนี้วะ ไอ้งามไส้ฮัลโหลออกไลฟ์อยู่เนี่ยนี่คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ยังไงฮะคุณเพิ่งมาเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยแล้วกัน
เกียร์เลยสามเกียร์
สามเกียร์
โอ้ย ทำไมอ่ะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยขี่ยากอยู่ไอ้ เฮ้ยมันกดแล้วมันไปเลยวะ นี่ขับมาเองนะไม่ได้ใช้ stand-in เป็นไง โอ้สวัสดีครับพี่นฤทธิ์ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหมาเยี่ยมเยียนกันทุกปีอยู่แล้วเราจะวนเวียนกันมาหาอยู่ประจำวันนี้ครับผมพามาเยี่ยมเยียนที่นฤทธิ์10 ล้อซิ่งผมมาเนี่ยผมมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์มาฝากนั่นคือคันเร่งไฟฟ้า
ครับครับ ครับ
Dino Box
ครับ
วันนี้ล่ะเดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ดูว่าไอ้กล่องคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะเดินหอบไหมสำหรับรถ10 ล้อนะเพราะฉะนั้นรถกระบะที่อยู่เนี่ยคุณไม่ต้องกลัว ได้อยู่แล้วมันหอบสบายๆอยู่แล้วสวัสดีครับพี่เดียวฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นบอกว่าเราประสบความสำเร็จมากเกี่ยวกับเรื่องรถกระบะ
มีครับ
ครับ
ครับผม
ก็เลยเอาเจ้า Dino Box เนี่ยมาทดสอบกับ10
นี่ครับไดนาโม
ล้อ
ครับ
เดี๋ยวนี้ให้ทดสอบกันเลยว่า
มาจัดกับ10 ล้อครับ
จัดเลยนะ
จัดกับ10
ไหนไหนไปปรับ step ให้ผมดูหน่อยว่ามันปรับได้ไงบ้างเดี๋ยวเสียงหอบก่อนนี่เสียงหอบก่อน
เอาเดิน
เฮ้ย ว้า โรตาเล่ได้โรตาเล่ ไหนไหน
ดูควันไหมดูควันไหม
เอาควันธรรมดาก่อนเอาขอควันก่อน
ของเดิมๆนะเดิมๆ
ทำไมกูต้องไปยืน เดี๋ยวปิดควันครับทำไมกูต้องมายืนตรงนี้วะ เฮ้ยแม่งปิดได้จริงว่ะ
เปิดแล้วนะ
พอนี่แล้วพี่นฤทธิ์อันนี้เดี๋ยวต้องให้พี่อยู่แล้ว
ครับผมครับ
ได้มอบให้ครับครับครับ
ใส่รุ่นอะไรมาก็ไม่รู้
ใส่กระบะรถเก๋งดีเซลนะครับ10 ล้อนะครับทุกรุ่นอีซูฮีโน่นะครับที่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับทุกรุ่นใส่ได้หมดเลย
เฮ้ยที่นี่ขนาดแรงสุดวะ
คันนี้เลยพี่
งอกคันแรงไปเลยเว้ย พี่เดชขอแรงที่สุดในนี้เลย
ครับ
เบิร์นได้เปล่าวะ แล้วกูนั่งได้ยังไงหมดวะเนี่ย
อ้าวได้พี่เอกได้สบาย
จัดเต็มสามชาหน่อยสามชาเนี่ยสามชา อ่ะเชิญครับต่อ
ตัวนี้ครับเป็นโหมด AI นะครับผมปรับ ความแรงระดับขาคันเร่งเนี่ยเขาจะปรับเองนะครับ99
ครับ
ระดับทั้งหมดนะครับเป็นระบบอัจฉริยะนะครับ
มาเอาแรงที่สุดนะครับนี่บูทอยู่เท่าไหร่คันนี้ครับพี่นเรศบูทเท่าไหร่
ประมาณ40พี่เอก
40เหรอโอ้ยมันบูทเท่าแบบ รถกระบะ 3,000 เลยนี่ว่า
เอาเรื่องนะครับเนี่ย
แล้วปรับโหมด AI เพื่ออะไรครับตอนนี้
โหมด AI ให้คันเร่งกระชับขึ้นครับแล้วก็
ต้องเต้นเลยนะไม้เต้นนะ
ใช้ในการขับขี่ที่แบบไวขึ้นดีขึ้นนะครับ
อุ้ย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 ไม่รถมาเฮียไม่มึงก็ใจเย็นๆดิวะรถ10 ล้อนะเฮ้ยไม่ใช่กระบะ เฮ้ยมันเร็วจังวะทำไมมันเร็วกว่ารถกูเมื่อกี้วะ ไม่เดี๋ยวก่อนไหมรอบมันไม่เหมือนกันหรอ
ไม่เหมือนครับ
มันยังไง
คันเร่งจะฟาดไวขึ้นเลยครับกล่องทำให้บูทติดไวขึ้นนะครับ
ยื่นไมค์ เดี๋ยวถือด้วย แบบออกเอียดอะไรได้ออกเอียดอ่ะเดี๋ยวฟังเลย โอ้ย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 เฮ้ยเสา เฮ้ย เดี๋ยวไม่ ข้างหน้ามีด่านตรวจเยี่ยวไอ้ห่า มึงใจเย็นอาการนี้กูว่ามึงโดนแน่นอน
ไม่รอด
เหี้ย เป็นไงบ้างใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่น่ารอดไม่น่ารอด ไปครับมาดีกว่าเดิมเทียบเลย
ขับครับนุ่มครับนุ่ม
จริงมาก
ครับ
ราคานี่ราคาน้ำอัดลมเลยนะเว้ย โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้แม่งแบบได้ยินเสียงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังโหแม่งสับรอบตัดแล้วไม่ใช่อะไรหรอกแม่งว่าว
จับไม่อยู่อะ
ไม่ รถเบรกมึงเบรกอยู่ปะเนี่ย
อยู่พี่ เบรกดี
อันนี้คือโหมดอะไรวะ AI
โหมด AI ครับมาเดี๋ยวเราไปปรับอีกฟังก์ชันหนึ่ง
แล้วมีปรับ ปรับ
ฟังก์ชันที่จะไวกว่าเดิมครับ
ก่อนเร็ว
นี่ปรับไว้3
เฮ้ยระวังรถระวังรถระวังรถ
ตึงเทียบเลย ตึงเทียบเลยครับ
เฮ้ยเราบุคลากรสำคัญมาหลายคนนะไม้นะ
ครับพี่
กูฟังเสียงดิเหี้ยแม่ง
โอ้
เดี๋ยวไม้
โห
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ โอ้ย
โอ้ย
จอดก่อนดิจอดก่อนดิจอดก่อนดิจอดดิจอดก่อนมึงชิดเดี๋ยวมึงเลยแยกแล้วมึงชิดซ้ายก่อน แล้วเดี๋ยวจอดออกดิจอดออก แบบขอดังเอียดเอียดเลยนะ โคต
มันดังเลยพี่
รเห้าเลย
ต้องลองต้องลอง
ฮะ
ต้องลองดู
คันเร่งไวๆมาอยู่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ระดับอะไร
ระดับที่60ครับอันนี้เปิดให้เป็นไงตึงไหมลองปั๊มดูปึ๊บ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 
ถึงมากครับ
เอ๊ะดู เอายัง
แป๊บนึงพี่รถมา
ผมจับแล้วเนี่ยผมล็อกแล้วเนี่ย
เฮ้ยรถปูนเอากูว่าเฮ้ย เอารอดิเฮ้ย
โห
โอ้ออกตรงนี้เลยเหรอโอเค โอ้ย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 สัตว์ยังจะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ ปกติไม้ขับบ่อยปะ
บ่อย
บ่อยเหรอไม้ถามจริง
ครับ
เคยแบบ แววไหมเคยแบบแววไปลงข้างทางนี้ไหม
ไม่เคยครับยังไม่เคยครับ
อย่าไปเคยนะอย่าไปเคยนะ
<laughs>
ของแบบนี้
ครับไม่เคย
ความเร็วสูงสุดที่คุณเคยทำมันอยู่เท่าไหร่วะ
ความเร็วสูงสุดเคยทำใน160คันนี้
106 มึงวิ่งรถไปไหนวะวิ่ง106อ่ะ
ครับ ทำได้160จริงพี่ แต่มันต้อง
เหรอ
ไม่ได้โม้พี่เอกลองนั่งไหม
ใช้ระยะทางยาวๆหน่อย
ยาวๆเหรอ
ครับ
กรมตำรวจทางหลวงครับคุณไปดูหน้าคนนี้ผู้ชายคนนี้ไว้ครับ นี่ครับคือไม้ฮะ เอาไว้โล่งๆไว้
ไปเลยไหม
ไม้เฮ้ยไม้มึงอย่าเทของแบบนี้ดิ ไม้
โอ้โหสวนเกียร์ด้วย
เย้ย
ตามท่าไปดิ
ไม่หรอกมันไม่ข้ามแต่แป้นแรกแล้วล่ะ มึงกดอย่างนี้มึงไม่ต้องกลัวหรอกยังไงก็ไม่ข้ามสแกนเนียใส่ได้ไหมครับ
สแกนเนียได้ครับ
สแกนเนีย ใส่ได้เหมือนกันครับ
ได้นะได้นะ
ปิดควันได้ด้วยนะ
ปิดควันได้ด้วยครับ
สิบล้อ
ปิดฟันได้ไหมครับ
ทั้งหลายปิดควันได้ด้วยเรื่องเราทำให้เห็นแล้วนะว่าปิดควันแล้ว
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ ซื้อไปเนี่ยอีกราคา1,000 กว่าบาทเนี่ย
พันกว่าบาทครับคุ้มจริงๆฮะ
แค่ปิดควันก็คุ้มแล้วว่ะเพราะไหนๆก็พี่นฤทธิ์ก็จูนอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วมึงไปเจอแบบอะไรนะ
ควันดำอ่ะ
ขนส่งพวกขนส่ง
สวน
อ่า
ควันดำครับ
ตรงอ่ะ
อ่าครับ
ไม่ได้แดกแล้วนะฮะ บอกก่อนเพราะเราไม่ได้ดำนะฮะ ใจเปล่า โอ้ย โอ้ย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 เฮียกระแทกสัตว์ โอ้ยเฮีย กระตุกใหญ่เลยอ่ะ โอ้ โอ้
ไม้จอดนู่นเลย
เข้าเลยเข้าใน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 ก่อนเข้าในก่อน เพื่อนๆในบ้านฮะสนใจนะครับอยากทำรถนะครับแบบนี้เนี่ยคุณมาหาพี่นฤทธิ์ได้เลยหรือถ้าเกิดอยากได้ Dino Box ก็ติดต่อมาได้ในเพจเลยหรือว่ามีในข้อความหรือติดต่อที่ผมก็ได้นะฮะผมฝากไว้นิดนึงผมบอกครับและอย่างหนึ่งใครที่ดูไลฟ์อยู่นะตอนนี้ผมว่าอะไรหยาบคายบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยถ้าสนใจ Dino Box ก็ inbox เลยตอนนี้นี่ฮะ 1,490 บาทในไลฟ์นี้เท่านั้น
ในไลฟ์ครับผม
แล้วก็ 1,590 บาทในแค่ถึงวันที่ 1 เท่านั้น Dino Box
ที่หนึ่งเท่านั้นครับ
ใช้ได้หมดครับรถทุกยี่ห้อในโลกใบนี้ยกเว้นยานอวกาศเท่านั้นที่ยังไม่เคยลองนะฮะพี่ก็ถือให้หน่อยดิเอาโอ้โหตายแล้วดูทิ้งกันหมดแล้วโอ้ขอบคุณมากครับพี่ครับ โอ้โหหัวที่หัวตามก็เชิญครับ
ใครสนใจก็ทักได้เลยนะครับ
ครับผม
เบอร์โทร 0899389945 ครับนฤทธิ์ นุจำรัดครับ
นี่หรือ Facebook ขึ้นให้ละ
ครับ
นี่แล้วใครสนใจ Dino Box ก็อย่างที่บอกนะ
เจ๋ง มาก นี่ครับ Dino Box ครับ search เข้าไปที่ Facebook นะครับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ยังไงก็ฝาก
ลำลูกกาปทุมมานี่เรามาหาเรา
ลำลูกการังสิตปทุมนะครับ
มาหาเขาเลยเดี๋ยว
ได้นะครับ
จัดให้
ติดต่อได้เลยครับ
กระบงกระบะมีหมดรถโกงรถเก๋ง
มี
มีครับมีครับมีครับ
รถเก๋งกระบะมีหมด
ฝากอีกร้านนะครับเป็นร้านพันธวิวของพี่เอกนะครับ ฝากด้วยนะครับผมเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับร้านนี้นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเหมือนกันนะครับผม
ฝากทำไม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรมาเยี่ยวก็ได้
ใช่ครับเข้ามาเที่ยวเข้ามาเอา10 ลง10 ล้อไปจอดครับหน้าลงหน้าร้านนะฮะ
เต็มเลยดอกเต็ม
ครับผมจอดให้หน้าร้านแบบตอนนี้เขาทำยังสวยนะฮะ
ไม่ เหรอ
อีกหน่อยน่าจะเป็นหลุมแล้วพี่
มันเป็นอยู่แล้วตอนนี้เป็นทุกวันเลยครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่นฤทธิ์ฮะขอบคุณเดียวด้วยครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ